คุณเคยเจอไหมครับ คนบางคนที่เวลาพูดกับเรามักจะสอดแทรกคำดูถูกเล็กๆ น้อยๆ เอาไว้เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่าง หน้าตาความสามารถหรือแม้กระทั่งความสำเร็จที่เราภูมิใจ แต่พอเล่าให้เขาฟังเขากลับพูดว่า แค่นี้เองเหรอ หรือ ใครๆเขาก็ทำได้ คำพูดเหล่านี้มันเหมือนมีดบางๆที่บาดใจทีละน้อย ที่น่าสนใจคือคนที่ทำแบบนี้มักจะทำซ้ำๆกับหลายๆ คนไม่ใช่แค่กับเราแล้ว คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงต้องทำให้คนอื่นดูด้อยลง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองดูสูงขึ้น หลายครั้งคนเหล่านี้อาจจะไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่า พฤติกรรมที่ทำออกมามันสะท้อนอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างในจิตใจของเขาเองบางทีอาจเป็นความไม่มั่นคงความกลัวการถูกเปรียบเทียบหรือแม้แต่ปมที่เขาเก็บสะสมมาตั้งแต่เด็ก วันนี้ผมจะพาคุณมาสำรวจกลไกทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนี้ว่าทำไมบางคนถึงต้องยกตัวเองด้วยการกดคนอื่น และที่สำคัญเราจะได้เรียนรู้วิธีมอง พฤติกรรมเหล่านี้อย่างเข้าใจเพื่อที่เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของคำพูดลบๆอีกต่อไป ถ้าคุณเคยถูกดูถูก หรือกำลังเจอคนที่พยายามลดค่าคุณคลิปนี้อาจทำให้คุณเห็นภาพชัดขึ้นว่า ปัญหาจริงๆ อาจไม่ได้อยู่ที่คุณแต่อยู่ที่เขาต่างหากครับ ในชีวิตของเราไม่ว่าใครก็น่าจะเคยมีประสบการณ์ถูกดูถูก หรือถูกลดค่าจากใครสักคนมาแล้ว ทั้งนั้นบางครั้งอาจมาในรูปของคำพูดตรงๆที่ฟังแล้วเจ็บแปลบอเช่น เธอไม่มีทางทำได้หรอก หรือ คนอย่างเธอหรือจะสำเร็จ หรือบางครั้งก็มาในรูปของท่าทางน้ำเสียง และการประชดประชันที่เหมือนตั้งใจบอกว่า เราไม่เก่งไม่ดีหรือไม่มีคุณค่ามากพอ สิ่งที่น่าสนใจคือคนที่ชอบพูดหรือทำแบบนี้มักไม่ได้ทำกับเราเพียงคนเดียว แต่พฤติกรรมเหล่านี้จะปรากฏซ้ำๆกับหลายๆ คนรอบตัวเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวหรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เพิ่งเจอกันแล้วคำถามที่หลายคนคงเคยสงสัยก็คือทำไมบางคนต้องยกตัวเองด้วยการกดคนอื่น ถ้ามองผิวเผินเราอาจคิดว่าเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมีความเหนือกว่าจนต้องประกาศออกมาให้คนอื่นเห็นแต่ความจริงแล้ว เบื้องหลังของพฤติกรรมเหล่านี้กลับตรงกันข้ามคนที่ชอบกดคนอื่นมักเป็นคนที่มีความไม่มั่นคงภายใน insecurity รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าอยู่ลึกๆ จึงต้องหาวิธียกตัวเองขึ้นมาและหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการทำให้คนอื่นต่ำลง ในทางจิตวิทยาเราเรียกพฤติกรรมนี้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการป้องกันตนเอง defense mechanism เมื่อคนคนหนึ่งไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองเขาจะหาวิธีสร้างความรู้สึกปลอดภัยชั่วคราว และการทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยกว่าก็ช่วยให้เขารู้สึกว่าอย่างน้อย เขายังเหนือกว่าใครบางคนอยู่ นอกจากนี้พื้นฐานการเลี้ยงดูและสภาพแวดล้อมในวัยเด็กก็มีส่วนสำคัญอย่างมาก เด็กที่เติบโตมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ เช่นพ่อแม่มักชมพี่แล้วตำหนิน้องหรือเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นมาตรฐานก็มักจะซึมซับว่าการเปรียบเทียบคือวิธีวัดคุณค่า และเมื่อโตขึ้น พวกเขาอาจใช้วิธีเดียวกันกับคนรอบตัวโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการกดคนอื่น ไม่ได้แสดงถึงความแข็งแกร่ง แต่กลับเป็นการเปิดเผย ความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจ และนั่นคือเหตุผลที่เราควรมองพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยมุมมองใหม่ ไม่ใช่เพียงแค่โกรธหรือเก็บคำพูดเหล่านั้นมาทำร้ายตัวเองแต่ควรเข้าใจว่า มันคือการฉายภาพของปัญหาในใจของเขาไม่ใช่ของเรา ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นว่าอะไรคือกลไก ทางจิตวิทยาที่ผลักดันให้บางคนต้องยกตัวเองด้วยการกดคนอื่นผลลัพธ์ที่พวกเขาได้รับจาก เมื่อเราพูดถึงการที่ใครสักคนเลือกที่จะกดคนอื่น เพื่อทำให้ตัวเองดูสูงขึ้น เราอาจมองว่าเป็นเรื่องนิสัยเป็นแค่พฤติกรรม ที่ไม่น่ารักแต่ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมนี้มีที่มาที่ไปและส่วนใหญ่สะท้อนถึงความไม่มั่นคงบางอย่างภายในจิตใจของผู้กระทำเองวันนี้เราจะลองเจาะลึกกันครับว่าสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้บางคนต้องกดคนอื่นนั้นมีอะไรบ้าง 1. ปมด้อยภายในใจ Inferiority Complex หนึ่งในสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดคือ ปมด้อย คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอไม่ดีพอหรือด้อยกว่าคนอื่นในหลายด้านมัก จะหาทางชดเชยความรู้สึกนั้น โดยการทำให้ผู้อื่นรู้สึกต่ำลงเมื่ออีกฝ่ายดูด้อยกว่าความรู้สึกเหนือกว่าชั่วคราวก็จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเหมือนการบรรเทาความเจ็บปวดภายในใจตนเอง 2. กลไกการป้องกันตนเอง Defense Mechanism ในทางจิตวิทยาพฤติกรรมกดคนอื่น อาจเป็นการใช้กลไกการป้องกัน แบบหนึ่งเช่น การโยนปัญหาออกไปข้างนอก projection หรือการชดเชย compensation คนที่ไม่มั่นใจในตัวเองอาจพยายามพูดจาดูถูกผู้อื่น เพื่อปกปิดความไม่มั่นคงของตนเองไม่ให้คนอื่นเห็น 3. ความต้องการการยอมรับ need for validation มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการการยอมรับแต่บางคนเลือกวิธีที่ผิดเขาเชื่อว่าการทำให้คนอื่นด้อยค่าลงจะทำให้ตัวเองดูโดดเด่นขึ้นราวกับเป็นการสร้างความสำเร็จปลอมๆบนความล้มเหลวของคนอื่น ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นเพียงการเติมเต็มความรู้สึกขาดภายในใจเท่านั้น 4. การเลี้ยงดูและสภาพแวดล้อม เด็กที่เติบโตมาในครอบครัวที่เปรียบเทียบตลอดเวลาเช่น ทำไมเธอไม่เก่งเท่าพี่ หรือ ลูกบ้านนั้นสอบได้ดีกว่าเธออีก จะซึมซับว่าการเปรียบเทียบคือเรื่องปกติ และเมื่อโตขึ้นอาจทำแบบเดียวกันกับคนอื่น โดยไม่รู้ตัวนอกจากนี้การอยู่ในสังคมที่เน้นแข่งขันมากเกินไปก็ทำให้บางคนเลือกเส้นทาง ยกตัวเองด้วยการกดคนอื่น 5. การขาดทักษะการสื่อสารเชิงบวก บางครั้งคนที่กดคนอื่นไม่ได้ตั้งใจร้ายแต่เพราะเขาไม่รู้วิธีพูด หรือแสดงออกในเชิงบวกการประชดการเสียดสี หรือการเปรียบเทียบอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร โดยคิดว่ามันคือการหยอกล้อแต่แท้จริงแล้ว มันกลับทำร้ายจิตใจคนอื่นโดยตรง 6. ความรู้สึกอิจฉา envy เมื่อคนเรามองเห็นสิ่งที่ตัวเองไม่มีแต่คนอื่นมีเช่นความสามารถหน้าที่การงาน หรือรูปร่างหน้าตาบางคนจะรู้สึกอิจฉา และแทนที่จะใช้แรงบันดาลใจนั้น มาพัฒนาตัวเองกลับเลือกเส้นทางที่ง่ายกว่านั่นคือการลดค่าของคนที่เขาอิจฉา เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น 7. อำนาจและการควบคุม Power and Control ในบางกรณีการกดคนอื่น อาจเป็นเครื่องมือสร้างอำนาจคนบางคนเชื่อว่าการทำให้คนรอบตัวรู้สึกด้อยกว่าจะทำให้ตนเองมีอิทธิพล หรือควบคุมสถานการณ์ได้เช่น ในที่ทำงานหัวหน้าที่ชอบกดลูกน้องอาจคิดว่ามันคือวิธีรักษาสถานะความเป็นผู้นำทั้งที่จริงแล้ว เป็นการทำลายความสัมพันธ์และบรรยากาศการทำงานในระยะยาว 8. แบบอย่างจากสังคมและวัฒนธรรม เรามักเห็นในสื่อบันเทิงหรือสังคมออนไลน์ว่าการเสียดสีดูถูกหรือเหยียดหยามกลายเป็นเรื่องตลก หรือน่าสนใจพฤติกรรมนี้ จึงถูกทำซ้ำ โดยไม่รู้ตัวคนบางคนอาจไม่เคยตั้งคำถามเลยด้วยซ้ำว่ามันทำร้ายจิตใจผู้อื่น สรุป ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าคนที่ต้องกดคนอื่น เพื่อยกตัวเองขึ้นมาแท้จริงแล้ว ไม่ได้แข็งแกร่ง หรือเหนือกว่าตามที่เขาแสดงออกแต่กลับเป็นคนที่มีความไม่มั่นคง ภายในสูง ต้องการการยอมรับและขาดวิธีการสร้างคุณค่าด้วยตัวเองการเข้าใจสาเหตุเหล่านี้จะช่วยให้เราไม่เก็บคำพูดลบๆมาเป็นภาระใจแต่เลือกมองเห็นมันว่าเป็นภาพสะท้อนของ เวลาพูดถึงการกดคนอื่นหลายคนอาจคิดว่าคนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้เป็นฝ่ายได้เปรียบดูเหนือกว่า หรืออาจรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สามารถทำให้คนอื่นดูด้อยลงแต่ในความเป็นจริงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามเลยครับ เพราะพฤติกรรมเหล่านี้สร้างผลเสียต่อผู้กระทำเองไม่น้อยไปกว่าผู้ถูกกระทำ 1. ความพึงพอใจเพียงระยะสั้น การกดคนอื่นอาจทำให้ผู้กระทำรู้สึกเหนือกว่าเพียงชั่วคราว แต่ความรู้สึกนี้ไม่ยั่งยืนมันเป็นเพียงการเยียวยาความไม่มั่นคงภายในแบบฉาบฉวย และเมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกด้อยก็จะกลับมาอีกทำให้ต้องทำซ้ำเรื่อยๆกลายเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุด 2. สูญเสียความสัมพันธ์ที่ดี ไม่มีใครชอบอยู่ใกล้คนที่คอยแต่จะดูถูกหรือกดคนอื่น หากทำซ้ำบ่อยๆ คนรอบข้างจะเริ่มถอยห่างไม่ไว้ใจหรือไม่อยากร่วมงานด้วย ผลที่ตามมาคือผู้กระทำจะถูกมองว่าเป็นคนมีพิษ Toxic person ซึ่งสุดท้ายก็ทำให้เขาโดดเดี่ยว 3. ภาพลักษณ์และชื่อเสียงเสียหาย ในสังคมการทำงานหรือในกลุ่มเพื่อนการกดคนอื่น อาจทำให้ผู้กระทำถูกมองว่าเป็นคนอวดดีขาดความเป็นมืออาชีพ หรือขาดความฉลาดทางอารมณ์ emotional intelligence สิ่งนี้สามารถทำลายโอกาสในชีวิตไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน หรือความสัมพันธ์ส่วนตัว 4. ไม่สามารถเติบโตได้จริง การกดคนอื่นเป็นการสร้างคุณค่าเทียมที่ไม่ได้มาจากความสามารถแท้จริง ผู้กระทำจึงไม่พัฒนาตัวเองต่อเพราะมัวแต่ใช้การลดค่าผู้อื่น เพื่อยกตนเองขึ้นมา ผลคือเขาจะติดอยู่กับที่ขาดการเติบโตในระยะยาว 5. ความทุกข์ภายในใจ ลึกๆแล้วคนที่ชอบกดคนอื่นมักเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจความกลัวการถูกตัดสิน และความรู้สึกด้อยค่าพฤติกรรมที่ทำออกไปจึงเป็นเหมือนการสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจตนเอง และยิ่งทำซ้ำเท่าไหร่ก็ยิ่งตอกย้ำความไม่มั่นคงมากขึ้น ดังนั้นผลลัพธ์ที่แท้จริงของการกดคนอื่น ไม่ได้ทำให้ใครสูงขึ้น แต่กลับทำให้ผู้กระทำยิ่งติดอยู่ในวังวนของความไม่มั่นใจสูญเสียคนรอบตัวและเสียโอกาสในชีวิตไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัวเลยครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเจอกับคำพูด หรือการกระทำที่ทำให้รู้สึกถูกกดถูกดูถูก หรือถูกลดค่าได้เสมอไปแต่แทนที่จะเก็บมันมาเป็นแผลในใจลองมองในมุมกลับและเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ ให้กลายเป็นพลังบวกในชีวิตดูครับ 1. เห็นใจผู้กระทำแทนที่จะเกลียดชัง เมื่อเข้าใจว่าคนที่ชอบกดคนอื่นมักมาจากความไม่มั่นคงในใจของเขาเองเราจะเริ่มรู้สึกสงสารมากกว่าการโกรธเกลียด เพราะแท้จริงแล้วเขาไม่ได้มั่นใจ หรือเหนือกว่าจริง ๆ แต่กำลังดิ้นรนเพื่อปกป้องตัวเอง 2. ใช้เป็นแรงผลักดัน คำพูดดูถูกสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเชื้อไฟในการพัฒนาตัวเองได้หลายคนประสบความสำเร็จ เพราะใช้คำพูดลบๆเป็นแรงขับเคลื่อนเช่น เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าฉันทำได้ หากมองแบบนี้คำกดทับจากคนอื่น จะกลายเป็นเหมือนบททดสอบความแข็งแกร่ง 3. ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง การถูกดูถูกทำให้เราได้ฝึกยืนยันกับตัวเองว่า คุณค่าของฉันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำพูดของใคร แต่ขึ้นอยู่กับความพยายามความตั้งใจและความดีที่เราสร้างในชีวิต เมื่อเรายืนหยัดได้เราจะยิ่งมั่นคงในตัวตนของเราเอง 4. มองเป็นบทเรียนด้านความสัมพันธ์ การเจอคนที่กดคนอื่นสอนเราได้ว่า เราเองจะไม่ทำแบบนั้นกับใคร เพราะเราเห็นแล้วว่าพฤติกรรมแบบนี้ทำร้ายจิตใจ และความสัมพันธ์มากแค่ไหน มันคือบทเรียนเชิงบวกที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความเข้าใจและมีเมตตามากขึ้น 5. เลือกโฟกัสที่คุณค่าแท้จริง แทนที่จะเสียเวลาไปกับการเก็บความเจ็บปวดลองหันมาโฟกัสที่สิ่งที่ทำให้ชีวิต เราเจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีหรือการทำสิ่งที่เรารักสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่เป็นคุณค่าจริง ไม่ใช่คำพูดใครบางคน สรุปแล้วการถูกกดหรือถูกดูถูกไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องลบเสมอไปหากเราปรับมุมมองมันอาจกลายเป็นบทเรียนสำคัญพลังขับเคลื่อนและโอกาสในการเติบโตทางจิตใจ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เลือกจะยืนขึ้นอย่างสง่างามคือคนที่แข็งแรงจริงๆครับ ท้ายที่สุดแล้วเราไม่สามารถควบคุมคำพูดหรือพฤติกรรมของคนอื่น ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้เสมอคือ วิธีที่เราเลือกตอบสนอง การถูกกดหรือถูกดูถูกอาจเจ็บปวดในช่วงแรก แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองมันสามารถกลายเป็นโอกาสในการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ และยืนยันคุณค่าของตัวเราเองได้ จงจำไว้ว่าคุณค่าของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำพูดของใคร แต่ถูกกำหนดด้วยสิ่งที่เราทำความพยายามที่เราลงแรง และความจริงใจที่เรามอบให้กับคนรอบข้าง ดังนั้นแทนที่จะจมอยู่กับคำพูดลบๆ ลองใช้มันเป็นแรงผลักดัน และหันไปโฟกัส กับการพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นครับ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้ข้อคิดหรือมุมมองใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับจิตวิทยา และการพัฒนาตัวเองในตอนต่อไป และถ้าคุณมีประสบการณ์เจอกับคำดูถูก หรือการถูกกดลองเล่าไว้ในคอมเมนต์นะครับ เพราะเรื่องราวของคุณอาจเป็นกำลังใจให้ใครอีกหลายคนได้เช่นกัน